สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆศิลานีไบทาลอตก็ กลับมาแล้วยังไงก็ต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับการห่างหายไปเนี่ยสองอาทิตย์เต็มๆไม่ใช่อะไรนะคะ เอ่อคือ ตัวคนอ่านไพ่เนี่ยเป็นทอนซิลอักเสบแบบอย่างรุนแรงเลย คือเจ็บคอมากแม้กระทั่งทานน้ำก็ยังเจ็บ แล้ววันนี้ถ้าเสียงอาจจะมีการตะเบงหรือว่า ไม่ค่อยรื่นหูเท่าไหร่ยังไงก็ต้องขอโทษเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับ น้ำใจความห่วงใย มิตรภาพที่ดีที่มีให้กับศิลานีมาโดยตลอดนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นอีก อี พี หนึ่งที่เราเองเราก็มี sport car มาให้เพื่อนๆเลือกนะคะ วันนี้มีสามคัน เลือกได้ตามอัธยาศัยเลยชอบสีอะไรชอบยังไงแบบไหน <laughs> ในหัวข้อที่ว่า เอ่อ เราส่งข้อความไปครั้งสุดท้ายเนี่ย อ่านแล้วรู้สึกยังไงบ้าง วันนี้ขอ เอ่อ ช่วยเพื่อนๆที่ยัง ยัง เครียดๆในเรื่อง แบบนี้ตัดสินใจยังไม่ได้ นะคะ วันนี้ก็มีสามกองให้เลือกเหมือนเดิม กองที่หนึ่ง กองที่สองสีเขียว กองที่หนึ่งสีชมพูนะคะ กองที่สองสีเขียว แล้วก็กองที่สามสีม่วง เงื่อนไขเดิมค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีสมาธิ นึกถึงคนที่ เราได้ส่งข้อความไปหาเขานะ ทำไมทำให้เราวุ่นวายใจอย่างนี้ อ่านแล้วไม่ตอบ หรือไม่อ่าน หรือ รู้สึกยังไง นะคะ เราลองมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากสื่ออะไร ถ้าเพื่อนๆพร้อม จุ๊บพร้อมแล้วเราไปกองที่หนึ่งคือสีชมพูก่อนเลย สีม่วง รอก่อนนะ ค่อยลงสนาม สีชมพูนะคะ วันนี้มีซุปเปอร์คาร์สีชมพูมาให้เพื่อนๆเลือกนะ อ่าโอเค กองที่หนึ่งนะคะ Six of Wands ใบแรกมานะคะ Four of Swords นะคะ Five of Swords นะคะ Page of Cups แล้วก็มี Three of Cups โอเคสำหรับไพ่กองแรกนะคะ เพื่อนๆที่เลือกซุปเปอร์คาร์สีชมพูนะ เราก็มองว่ามันมีการหยุดนิ่งจริงๆ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันจริงๆ มี Three of Cups เป็นไปได้ไหมว่าการทะเลาะการ มีปัญหามีปากเสียงในครั้งนี้มันอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของมีการ มือที่สามหรือ third party หรือการไม่เข้าใจกันในเรื่องของของ ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเข้ามาทำให้มีการขัดแย้งกันในความสัมพันธ์ แต่ว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่ยังคงนั่งมอง ยังเสียดาย ยังรู้สึกในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ คือยังไม่ได้หมดไปนะ ถึงแม้จะเสียใจหรือทะเลาะกัน ยังมีความหวังว่าเราจะสามารถกลับมาทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันดีได้ แล้วทำไมอ่ะ ส่งข้อความไปทำไมไม่อ่าน ทำไมถึงได้แต่นอนขดนิ่ง หรือ เจ็บตาสงสัย <laughs> โอเคนะคะ เอ่อ Three of Swords นะ Nine of Cups นะคะ The Lover นะคะ Seven of Pentacles และสุดท้าย King of Swords โอเคค่ะ คนที่เพื่อนๆถามถึงนะ เขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความคิด มีความ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความคิด มีแนวทางการดำเนินชีวิตที่ค่อนข้างจะเป็นแบบ ตัวของตัวเอง ตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผล ใช้หลัก ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องใช้หลักเกณฑ์ หลักการ มาช่วยในการตัดสินใจ และคิดว่าเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ ที่มีการนิ่งเงียบไป ส่งข้อความไป แล้วทำไมเขาไม่ตอบเนี่ย เป็นไปได้ว่าเพื่อนๆอาจจะเจอเรื่อง third party ความรักความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าสองคน มีความรักความสัมพันธ์ที่มีทางเลือก ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะ อาจจะมีตัวเลือก มีช้อย มีโอกาสเข้ามา จนบางทีก็ลืมที่จะนึกถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าถามว่าแล้วเราส่งข้อความไปเขาอ่านหรือเขารู้สึกยังไงไหมล่ะ เขาอ่ะยังคงมีความรู้สึกให้กับ เพื่อนๆอยู่นะคะ ในความรู้สึกครั้งนี้มันยังไม่ได้หายไปนะ แต่ว่าเขาเลือกที่จะนิ่ง รับรู้ได้ในความรู้สึกของเพื่อนๆที่มีให้เขา และตัวเขาเองก็ยังคงนั่งมองความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่ว่า มันจะเป็นยังไง เขาจะทำอย่างไร นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ มีความคิด มีความ ทิฐิมี มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีหัวใจนะคะ เขาเองเขาก็มีหัวใจนะ เขาเองเขาก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันกับปัญหาที่เกิดขึ้น นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจที่จะทำอะไร เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งและเงียบ นะคะ มาดูนะ แล้ว ไพ่เอ่อ Romance Angel อยากบอกอะไรเรานะคะ Trust Retreat Finance and Career Calling in your soulmate แล้วก็ Engagement ตกไหม ไม่ตก อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ คือจริงๆนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขา บอกว่าเขาอยากให้คุณมีความเชื่อ เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในเขา อืม นะ แล้วก็ retreat ก็คือบางทีคุณอาจจะต้องมีการ มีโอกาสได้ไปใช้ เวลากันสองคนหลีกหนีจากความเป็นจริงในโลกแห่งความเป็นจริงที่ที่ที่ต่างคนต่างมีบทบาทและหน้าที่กันอยู่อะค่ะ นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะ Finance and Career เรื่องการงานและการเงินอาจจะเข้ามามีบทบาท ด้วยในในในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เขาก็บอกว่า calling your soulmate นะ คุณทั้งสองคนน่ะ มีการร้องขอ มีการภาวนา เพื่อให้ได้พบได้เจอ soulmate ของตัวเอง แล้วก็ตอนนี้นะ เป็นไปได้ว่าคุณและเขา อาจจะมี commitment หรือขยับ ขั้นความสัมพันธ์กัน หลังจากที่ห่างหายกันไป หยุดนิ่งกันไป นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะ ที่ยังคงรอคอยอยู่ ในคำตอบ หรืออาจจะ เลือก ที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เพื่อรอฟัง เพื่อรอดูว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุข ที่จะรอ หรือรออย่างมีความสุขนั่นเองอ่ะ เออ อย่ารอแบบทรมาน ตัวเอง อย่าเร่งรีบ นะคะ ทำใจสบายๆ เมื่อถึงเวลานะ เรื่องของความรัก มันจะผลิดอกออกผลได้ เหมือนกับดอกไม้ที่แบบ พอถึงวันหนึ่งแล้วอะ มันมีดอกไม้ที่แบบโหบานสวยงามออกมา ขอเวลา ให้เขาให้คุณได้พิสูจน์ความรู้สึกที่แท้จริงนะคะสำหรับเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะซุปเปอร์คาร์สีชมพูนะ จุ๊บก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะ รอคอย ถ้าเลือกที่จะรอ ก็รอคอยอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตตัวเองไปในทุกๆวัน ให้มีความสุขนะคะ ต่อไปเป็นกองที่สอง ซุปเปอร์คาร์สีเขียว จะบอกว่าลืมเลือกอะไม่รู้ว่าเลือกกองอะไรดี อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะ นะครับ ออกมาเลยใบแรก Two of Swords นะคะ King of Pentacles นะคะ The Hangman The Hermit อ่ะโอเค เราถามว่าทำไมถึงเงียบ ก็เงียบจริงๆอ่ะสำหรับเพื่อนๆกองที่สองนะ แต่ว่าความเงียบในครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเองอ่ะเขายังไม่พร้อมที่จะมีคำตอบหรือ action ใดๆ แต่ไม่คำว่าไม่พร้อมในที่นี้คือแค่ไม่ action เท่านั้นนะคะ ความคิดความรู้สึกเขานะ มันยังมีเต็มนะ คือเขาเพียงแค่ขอเวลาเพื่อที่จะอยู่กับตัวเอง หาคำตอบให้กับตัวเองในมุมมองที่มันแตกต่างออกไปจากเดิม พยายามที่จะออกจากปัญหาไปคิดวิเคราะห์นะคะ เพื่อเจอทางที่ดีที่สุดนะ แต่ความรู้สึก ความรักความรู้สึกนะคะ เขายังคงถือ เขายังคงยึด แล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วย เพียงแต่ว่ามันอยู่ในสภาวะที่เหมือนยังหาคำตอบหรือว่ายังตัดสินใจ หรือยังทำอะไรไม่ได้ เท่านั้นเองค่ะ นะสำหรับเพื่อนๆกองที่สอง มันก็เลยดูเหมือนว่าเหมือนตัวคุณเองด้วย เหมือนตัวเขาด้วยที่ถูกตรึงไว้กับปัญหา เหมือนมันถูกแช่แข็งอยู่กับปัญหา เพราะว่าคนคนนี้นะ คนที่คุณถามถึงหรือคนที่คู่กรณีของคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่คิดนาน คิดละเอียด คิดทุกขั้นตอน เอาให้มันแบบว่าบรรลุแบบโสดาบันไปเลย เขาถึงจะออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่มันมีอยู่กับเขาตลอดเวลาเลยคือ ความรักและก็ความรู้สึกที่มีให้คุณนะคะ เขาไม่เคยวางแล้วก็ไม่เคยปล่อยไปไหนเลยนะ อ่าสำหรับเพื่อนๆกองที่สองซุปเปอร์คาร์สีเขียวนะคะ แล้วเรามาดูต่อมันคืออะไร Six of Wands นะ Three of Wands นะคะ Justice นะคะ Ten of Pentacles Three of Pentacles อ่ะโอเคสำหรับเพื่อนๆกองที่สองมันยังดูมีแสงสว่างแนวทางกันอยู่นะ คือเขาเองอ่ะเขาก็คิดวิเคราะห์ หาคำตอบ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขายังคงมองอยู่ว่าสิ่งที่เขาได้ลงแรงลงใจ หรือความรู้สึกหรืออะไรที่ทำกับคุณไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไปและเขาควรทำอย่างไร ในใจลึกๆเขาคาดไม่ใช่เขาไม่ได้คาดเลย เขาต้องการชัยชนะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ให้มันสมบูรณ์ที่สุด นะ ยุติธรรมสำหรับคุณสำหรับเขาที่สุด และเขาก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะ ที่มีความมั่น มั่นคงในความรู้สึก มั่งคั่งในราย เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ในทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็มีการงานที่ มั่นคงด้วยนะคะ แม้กระทั่งในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่อให้เขาเงียบแค่ไหนก็ตามนะ แต่ใจเขาหนักแน่นจริงๆนะคะคุณ เป็นไปได้ว่าคนที่คุณถามถึงนะ อาจจะเป็นธาตุดินได้นะ ธาตุดินธาตุไฟได้ค่ะ ธาตุดินก็ สิงห์ ธนู เดี๋ยวนะ ถามธาตุอะไรนะ โอ้ไม่ใช่ธาตุดินใช่ไหม ธาตุดินคือ <laughs> มังกรพฤษภกัน อ่า แล้วก็ส่วนธาตุไฟก็จะเป็นเมษสิงห์ธนู ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> อ่า โอเคนะ เอ่อ คุณสองคนนะ จริงๆแล้วอ่ะ มีความ มี มี เขาเรียกอะไรคะ มีแรง มี passion มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่ อย่างมากเลยนะคะ แล้วคนคนนี้ของคุณนะ ก็เป็นคนที่ อ่ะรวยอ่ะ มีตังค์ เป็นคนมีเงิน มีทอง มีหน้าที่การงานที่ดี มี อ่า มีความสามารถในการทำงาน มากๆด้วยนะคะ แล้วก็มีความที่สำคัญเลยนะ คือมีความมั่นคงในเรื่องของความรักความรู้สึกที่มีต่อคุณนะ ต่อให้ตอนนี้นะ เขา เขาจะนิ่งเงียบขนาดไหนก็ช่าง เงียบขนาดไหนก็ช่าง แต่เขาไม่เคยปล่อยความรู้สึกที่มีต่อคุณเลย ขอให้มั่นใจ และเขาเองเขาก็คิดที่อยากจะทำ อันนี้มีทั้งความคิด แล้วก็มีความอยากหรือต้องการที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันสำเร็จ มัน เอ่อ มีชัยชนะ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ เพราะคนคนนี้ถ้าเขาทำอะไรแล้ว ผลที่ออกมาคือต้องสำเร็จเท่านั้น นะคะ ตอนนี้นะ ถ้าเกิดสมมติว่าถามว่าส่งข้อความไปทำไมถึงเงียบใช่ไหม แล้วก็เขารู้สึกยังไงใช่ไหมคะ เขาก็ยังคงรัก ยังคิดถึง ยังคง มีคุณอยู่ในหัวจิตหัวใจเต็มทุกห้องอ่ะแหละ เพียงแต่ว่าเขามีความ อึดอัด มีปัญหา ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนได้ เขาก็เลยขอเวลานะคะ เลือกที่จะอยู่กับตัวเองก่อน เพียงเท่านั้นเองค่ะ อ่า ต่อไปมาดู Romance Angel อยากบอกคุณว่าอะไร Children นะคะ Worth waiting for นะคะ Let your let your friend help you นะ Getting to know each other Free yourself โอเคค่ะ Romance Angel บอกกับคุณว่า อยากจะบางทีนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือขอให้คุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์เนี้ยแบบเด็กๆอ่ะ มีความสุข มีความคิด มีความสดใสในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ใช้ความเป็นเด็ก อ่า อยู่กันอย่างมีความสุขสนุกสนานหยอกล้อกัน อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ Worth waiting for มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่สมควรที่คุณจะให้คุณค่าแล้วก็รอมันนะ Let your friend help you บางทีนะคะ การไปพบเจอพบปะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆอาจจะสามารถช่วยหรือว่าเข้ามามี เอ่อ เป็นกาวสำคัญในการที่จะมาประสานความรักความสัมพันธ์ของคุณก็เป็นไปได้นะคะ Getting to know each other ก็คือบางสิ่งบางอย่างคนสองคนมันมีความแตกต่างกันนะคะ คุณจะต้องเปิดใจแล้วก็เรียนรู้กันอย่างมากๆ เป็นไปได้ว่าคนที่พูดที่คุณถามถึงนะ อาจจะเป็นคนทางไกล อยู่ไกลกันไม่ได้อยู่ใกล้กันก็เป็นไปได้นะคะ Free yourself ปลดปล่อยตัวเองออกจากเงื่อนไข ออกจากพันธนาการ ออกจากข้อจำกัดที่เราเคยมีซะนะคะ ฟรี ปล่อยมันฟรี แล้วก็ใช้ชีวิต ความรัก ความคิด ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ให้มันมีความสดใส มีเสียงหัวเราะ เหมือนเด็กๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆกองที่สองจริงๆมองดูแล้วมันดูเป็นแบบไกด์ไลน์ที่ดีมากๆ จุ๊บก็ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขในความรักในครั้งนี้ ตอนนี้ถ้ายังต้องผ่านช่วงเวลาที่เงียบงันเงียบเหงาไป เราก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะ รักตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองให้มันคุ้มค่านะคะ อ่า ต่อไปมาดูกองที่สามนะ ซุปเปอร์คาร์สีม่วง จ้ะ มาดูซิว่าเป็นอย่างไร Ace of Swords นะคะ The Wheel of Fortune Five of Swords นะคะ Seven of Swords นะ Nine of Pentacles โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆกองที่สาม ซุปเปอร์คาร์สีม่วงนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ บางทีมันอาจจะเหมือนกับ ถึงเวลา มันไม่ใช่ความบังเอิญที่ต้องเจอกัน แต่มัน มีไซเคิล มีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราต้องมาเจอกันนะคะ แล้วก็มันก็อาจจะทำให้ความคนที่เราเจอเนี่ยไม่เราไม่สามารถที่จะเอาเขาออกจากความคิดความรู้สึกห้วงคำนึงของเราได้ ทั้งๆที่บางทีนะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยก็ สับสน ทะเลาะกับตัวเอง คิดไม่ตก มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาทำอะไรที่มันไม่ เปิดเผย ไม่เปิดใจ เหมือนเขามีความรัก ไม่ใช่รัก ลับ <laughs> เหมือนเขามีความลับปิดบังซ่อนเร้นเราอยู่ อะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าความลับตรงนี้มันอาจจะได้ไม่ได้หมายถึงว่ามีผู้หญิงคนอื่น มีรักซ้อน มีอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับเขาไปทำอะไรแล้วไม่ได้บอกเรา มันก็เลยทำให้เซนส์ในความเป็นผู้หญิงของเราเนี่ย มัน มันมีอะอะไรแบบนี้นะ ก็เลยอาจจะทำให้ให้เหมือนกับมีการ ทะเลาะกัน อาจจะเบาๆ ขัดใจเคืองๆ อะไรแบบนี้นะคะอ่ะแล้วมาดูต่อซิเป็นอย่างไร The Hierophant นะคะ Ten of Wands นะ The Empress Judgment Four of Swords เออนิ่งจริงค่ะ มันเขา จริงๆ คนที่คุณถามถึงนะ เป็นคนดีนะ เป็นคนมีคุณธรรมในตัวเองนะ เป็นคนที่มี มีธรรมะ หรืออาจจะ มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะเข้าวัดฟังธรรม มี มีความเป็นคนแบบ ไม่ใช่คนที่มันแย่อะเออ เป็นคนดีอะเออ เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มันดูเหมือนว่ามันดูหนักอะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยดูมันมันหนักอะ สำหรับเขา แต่เขาก็ยังเลือกที่จะจะเก็บจะถือจะแบกมันอยู่ นะคะ คุณเนี่ย ในความคิดของเขานะ เขาคิดนะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ที่เพียบพร้อมที่เพอร์เฟกต์ที่ดีที่เหมาะสำหรับเขาเลยทีเดียวนะ แล้วมันเหมือนกับ โชคชะตา ฟ้าเบื้องบนพรหมลิขิตได้กำหนด ให้เขาและคุณได้มาเจอกัน นี่คือความคิดของเขา แต่ตอนนี้มัน มันเหมือนการมีปัญหา มันเหมือนเอ่อ การทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันหยุดนิ่ง หรือเป็นไปได้ไหมว่าคนคนนั้นของคุณอาจจะไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วย อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นไปได้นะคะ ถ้ายังติดต่อสื่อสารกันได้ลองสอบถามดูนะ อาจจะเป็นช่วงที่เขาไม่สบายหยุดพัก จากหลายๆอย่างที่มันลุมล้อมเข้ามา อะไรแบบนี้ค่ะเออแล้วถามด้วยว่าบางที อะไรอะทำไมอะทำให้ ส่งข้อความไปแล้วทำไมถึงเงียบอะไรแบบนี้ค่ะก็จริงๆแล้วถามว่าเขารู้สึกไหมเขารู้สึกนะคะเขามีความสับสนอยู่เขายังคงมีความเครียดอยู่สำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ อ่ามาดูซิ Romance Angel บอกว่าไง Playfulness นะคะ Codependency New Love Love yourself first นะคะและสุดท้ายคือ True Love นะ อ่าโอเคอยากจะบอกว่ายังไงรู้ไหมอยากจะบอกว่าเฮ้ยคุณนานขนาดไหนแล้วนะที่คุณไม่มีรอยยิ้มไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีอ่าหมายถึงคุณเคร่งเครียดกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาจนเกินไป นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะมันเป็นความรักที่ไม่สามารถแกะกันออกได้เลยเพราะว่าต่างคนต่างมีความรู้สึก โหยหา เสพติดยึดติดอะไรกันนะคะมันอาจจะเป็นด้วยความ ลึกๆอ่ะเออมันยังมีมีแรงปรารถนาอยู่นะคะแล้วก็ความรักครั้งนี้นะเขาบอกให้รักตัวเองก่อนก่อนที่เราจะไปรักคนอื่นนะคะรักครั้งนี้เป็นรักที่ดีเป็นรักครั้งใหม่เป็น True Love อะเป็นรักแท้สำหรับคุณเลยเพราะฉะนั้นถ้าณวันนี้คุณกำลังเผชิญกับปัญหาความไม่เข้าอกเข้าใจกันขอให้รู้ไว้ว่า ความรักครั้งนี้นะคะมันกำลังมีบททดสอบให้เพื่อนๆและคนคนนั้นของเพื่อนๆได้เรียนรู้ ได้ทำความเข้าใจ ได้อยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเองมากขึ้น ช่องว่างระหว่างคุณและเขาในช่วงเวลาที่นิ่งเงียบกันไปเนี่ยแหละจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณและเขาเพราะฉะนั้นอย่ากลัวความความห่างไกลความนิ่งเงียบของเขาเลยนะคะคือให้เวลา ได้พิสูจน์ความรักความสัมพันธ์ของเราความหนักแน่นของเขา แล้วก็ขอให้เชื่อ ในรักแท้ที่คุณทั้งสองคนมีให้แก่กัน นะคะสำหรับการนิ่งเงียบของของการที่เราส่งข้อความไปแล้วแล้วทำไมถึงยังเงียบอยู่ อาจจะเป็นเพราะ เขาเองก็ยัง ยังไม่แน่ใจ นะยังคงคุยกับตัวเองยังตกลงกับตัวเองไม่ได้คนคนนี้อาจจะคิดมากทำอะไรช้าๆแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขากลับมา ขอโทษค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขากลับมานะ คุณจะรับรู้ได้ว่า การที่เราแยกจากกันในครั้งนั้นน่ะ มันทำให้คุณได้รับความรัก อย่างที่คุณรอคอยจริงๆ สำหรับวันนี้ อี พี นี้จุ๊บขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะ ขอให้ทุกคนนะคะ จงซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เติบโตไปกับปัญหากับความรัก ที่มันกำลังหล่อหลอมเราอยู่ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆพบเจอความรักคนรักที่ดี นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ